แมว แมวรอจิ้งจก อยู่สูงขนาดนั้น มันจะถึงจกไหมลูก สามสี เจ๊ไฝ เจ๊ไฝอยากได้จกแม่ จกจกอยู่ไหนแม่จก เปิดทำไม จก หืม หืมเอาไหมจกไหมจกนะ มีไหมละจกนะว้าวจกจกจก จก จกรอแล้วก่อนจก จกอยู่สูง ทำไงล่ะไฟ เจ๊ไฟ จก ทำไมมันสูงจังละจกนะลูก แม่ว่ามันไม่ได้สักจกแล้วลูกวันนี้นะ ไม่เลยไม่ได้สักจกเลยบอกเลย ไม่มีแล้วจก จกมันขึ้นไปนู่นมันขึ้นไปชุงชุงแล้ว จกขึ้นไปแล้วโธ่ น่าสงสาร จกไปแล้ว ทำไงนะลูกทีนี้นะ อยากได้โจกรอลูก ทำไงอะ มันไม่มีสักจกเลยสิลูกอยู่ตรงนี้นะไม่มีเลย จก ไม่มี ไม่มีสักจก ไม่มีเลย ไม่มีสักจกแล้ว ไม่มีเลยไม่มีแม้แต่ตัวเดียวเลยจกนะลูก ใครใครเอาจุกใครเอาจุกเจ๊ไฟไปไหน จุกลงมานี่ ไม่มีสักจุกเลย แม่ จุก จุกอยู่ไหน แม่ ใครก็ได้ เอาจุกลงมาให้ไฟที ไฟอยากได้จุก ก็มันไม่มีสักจุกเลยลูกแม่จะทำไงดีล่ะจุกจ้า จุกอยู่ไหนจุก อืม ก็มันไม่มีเนาะ มันไม่มีสักจุกเนาะ อืม อ้วนปูอ้วนปู อ้วนปูอ้วนปู ยังไง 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 ยังไงนะ จกแม่ จกจกที่จกที่จกจก จกที่จกที่จกจกมันน้องลูกจังเลยขันเขียวเว้ย ตัวใครตัวมันลูก